อ่ะสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับผมซ่อมกล่อง AC/DC นะครับ JODAI นะครับอของแรงยี่ห้อดังนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยนะครับนะก็บอร์ดช็อตนะครับ IGBT นะครับตายเรียบเลยนะครับถอดออกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ IGBT นะครับเมื่อ IGBT ช็อตนะครับบอร์ดตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสียหายหนักนะครับ ชุดไดนะครับเสียหายเยอะเลยนะครับแล้วก็มีรวมไปถึงชุดภาคจ่ายไฟด้านบนด้วยนะครับเนื่องจากว่านะชุดไดมันช็อตหนักทำให้ภาคจ่ายไฟเสียด้วยนะครับนะก็เรียกได้ว่าซ่อม หนักพอสมควรนะครับสำหรับบอร์ดนี้นะครับแต่ก็ตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ JODAI นะครับยี่ห้อนี้นะครับถ้าซื้อกล่องใหม่ราคาก็เอาเรื่องพอสมควรนะครับแต่ถ้าเสียหนักจริงๆสามารถเปลี่ยนบอร์ดได้แต่ถ้ายังไม่หนักก็ซ่อมคุ้มกว่านะครับเพราะถ้าเปลี่ยนบอร์ดนี่รุ่นนี้นะจะมี สามถึงสี่ พันนะครับถ้าซ่อมก็ ระหว่างอยู่ระหว่างครึ่งของราคาบอร์ดนะครับนะก็ซ่อมได้นะครับบอร์ด JODAI ซ่อมได้นะ JODAI รีเวนโต อะไรอีกอ่ะ แฮนดูโรใช่อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นยี่ห้อตลาดอะไรพวกนี้ส่วนมากจะซ่อมได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขามีไดขับแยกมาแบบนี้นะครับนะเพราะว่าบางยี่ห้อบางตัวนะครับออกจาก ซี พี ยู ยิงตรงสู่ MOSFET เลยหรือว่ายิงตรงสู่ IGBT เลยเขารวมไดไว้ในตัวเดียวพวกนั้นเสียมาช็อตมาจบเลยทิ้งอย่างเดียวนะครับไม่งั้นก็เปลี่ยนบอร์ด ใหม่ยกชุดนะครับเปลี่ยนบอร์ดใหม่นะครับอของพวกนั้นเปลี่ยนบอร์ดใหม่พอๆกับซื้อกล่องใหม่เลยนะครับไม่สามารถซ่อมได้นะครับแต่ยี่ห้อที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นซ่อมได้หมดนะครับ หนักหนาจริงๆก็เปลี่ยนบอร์ดได้นะแต่ส่วนมากไม่ถึงกับได้เปลี่ยนบอร์ดสักรายนะครับนะ ก็ซ่อมได้หมดนะครับโอเคเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับตอนนี้นะครับผมป้อนไฟเข้าเครื่องมาแล้วนะครับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์นี่นะครับ นะตัวนี้นะครับป้อนมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโวลต์ นะที่จริงนะครับมันป้อนได้เยอะกว่านี้นะครับเนื่องจากเป็นกล่องระบบ High Volt AC/DC นะครับ เห็นนะ อ่าเขามีไว้
Under the slip plate,
สามารถป้อนเอ
release by pressing key
ซี เข้า ด้วยอ่าได้ ด้วยนะครับนี่เอ
of the end
ซีดี
or the play and pause key.
ซีโอเค เดี๋ยวทดสอบนะครับ อ่าเปิดแล้วนะ ฟึบ รีเลย์ดังนะครับ เริ่มแล้วนะครับก็จะไต่ระดับความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นะครับปั๊มทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้ผมป้อนเข้าแค่ร้อยกว่าโวลต์นะครับปั๊มก็หมุนรอบไม่ มากสักเท่าไหร่นะครับไม่หมุนเร็วสักเท่าไหร่นะ รอบอยู่ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจอ่ะตัดไปซะก่อนนะครับเนื่องจากว่าปั๊มนะครับมันหมุนฟรีโดยที่ว่า ไม่ได้มีแรงต้านหรือว่าไม่ได้สูบน้ำจริงนะครับมันก็เลยตัดการทำงานนะครับก็โดยส่วนมากกล่องปั๊มก็จะเป็นแบบนี้กันทุกยี่ห้อนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับใครจะส่งกล่องปั๊มน้ำนะครับโซลาร์เซลล์นะครับใครจะส่งปั๊มมาซ่อมเนี่ยนะครับกล่องปั๊มนะไม่ใช่ตัวปั๊มนะใครจะส่งกล่องปั๊มมาซ่อม ติดต่อมาก่อนนะครับมาคุยกันทางไลน์ก่อนเพราะว่ากล่องบางยี่ห้อเนี่ยมันไม่สามารถซ่อมได้นะครับแต่บางยี่ห้อมันก็สามารถซ่อมได้ก็ทักทายมาคุยกันก่อนนะครับถามว่าซ่อมแพงไหมนะครับไม่แพงเท่าซื้อกล่องใหม่แล้วก็ไม่แพงเท่าเปลี่ยนบอร์ดแน่นอนนะครับราคาครึ่งๆระหว่างเปลี่ยนบอร์ดนะครับก็ ใครมีงบประมาณก็เปลี่ยนบอร์ดใหม่หรือซื้อกล่องใหม่ไปเลยแต่ถ้าใครนะครับ ซื้อกล่องใหม่แพงก็ส่งมาซ่อมได้นะครับเป็นตัวเลือกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับช่วงนี้คิวงานเยอะมากนะครับใช้เวลาซ่อมอที่จริงเวลาซ่อมน่ะไม่นานหรอกนะครับแต่ว่าคิวงานเยอะก็อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับถ้าใครไม่รีบใช้นะครับก็ส่งมาซ่อมได้นะครับนะที่จริงนะครับทุกคนก็คงจะรีบใช้หมดนั่นแหละแต่ถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าใครรอได้นะครับถ้าใครรอได้ก็ส่งงานมาซ่อมได้นะครับถ้าใครรีบใช้รีบร้อนจริงๆรอไม่ได้นะครับก็ขออนุญาตผ่านก่อนละกันนะครับเพราะว่ารีบให้ไม่ได้นะครับงานเต็มร้านเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูกล่อง ปั๊มน้ำนะครับก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ